ก่อนดูก่อน สัญญาให้เลยนะที่จะจะจะตัดตรงที่ตัดก่อน เนี่ยเห็นไหมเวลาเราม้วนเสร็จแล้วเราอะเราต้องหยิบออกแล้วถึงจะย้ายอย่าให้มันไม่ออก นะเราก็จะหนีบเนี่ยในเรื่องมันจะขึ้นค่ะ
ก็คือทรงผมใหม่ของสไบที่เพิ่งไปตัดมานะคะ ที่สไบตัดมาเนี่ยก็คือแค่หกร้อยบาทจบ ไม่ว่าจะผมสั้นหรือผมยาวก็คือราคาเดียวหมดเลย คือวันนี้สไบพาไป vlog ตัดผมเนาะ แล้วก็จะมา บอกเคล็ดลับบำรุงเส้นผมของสบายด้วย ก่อนหน้านี้คือมีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆขอมาให้สบายทำคลิปแบบว่าแชร์ประสบการณ์ที่แบบว่าดูแลเส้นผมเนาะส่วนคลิปนี้นะคะสบายก็จะมาบอกเคล็ดลับทั้งหมดของการบำรุงเส้นผมของสบายในช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยปัญหาผมของสบายนี่นะคะสบายเชื่อว่าสาวๆทุกคนเป็นแน่นอนของสบายเนี่ยคือผมแบบร่วงบ่อย เรียกว่าร่วงทุกวันเลยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นทุกครั้งที่สบายแบบหวีผม แม้กระทั่งแบบลูบผมอะทุกคนมือของสบายก็คือจะมีเส้นผมแบบหลุดร่วงมาด้วยตลอดเลยนะคะ ทุกคนผมแห้งเสียคือสบายนี้คือแบบว่าลอนผมบ่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนเลยทำให้ผมของสบายแห้งเสีย รวมถึงหน้าม้าเนี่ยสบายก็คือจะเป็นคนที่ผมอยากโศกอะทุกคนสบายก็จะต้องทำการเซตก็เลยทำให้ผมของสบายแบบว่าปัญหาผมแห้งเสียเนาะแล้วก็ปัญหาต่อมาของสบายก็คือผมมัน คือสบายเป็นคนไว้หน้าม้าแบบนี้ใช่ไหมทุกคนปัญหาที่ตามมาก็คือเวลาที่สบายอ่ะไม่สระผมหนึ่งวันก็คือผมหน้าม้าหรือตรงกลางเนี่ยคือจะมันแล้วนะคะสบายเชื่อว่าสาวๆหลายคนก็คือคงจะต้องเจอปัญหาเดียวกันแน่ๆเลยนะคะ วันนี้นะคะสบายก็เลยมาบอกเคล็ดลับการบำรุงผมของสบายในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าสบายอ่ะเป็นคนที่ชอบบำรุงผมมากๆนะคะ ทุกคนทุกครั้งที่สบายสระผมอ่ะสบายจะต้องลงครีมนวดหรือไม่งั้นก็ต้องลงทรีทเมนต์คือจะสระผมอย่างเดียวอ่ะไม่ได้สบายจะสังเกตเห็นได้ชัดมากๆเลยว่าตอนที่สบายสระผมด้วยแชมพูเฉยๆอ่ะโดยที่ไม่ได้ลงครีมนวดอ่ะคือผมจะแห้งกระด้างมากๆแต่ถ้าเกิดว่าสบายสระผมแล้วลงครีมนวดหรือทรีทเมนต์ด้วยจะเห็นได้ชัดเจนเลยเวลาผมแห้งแล้วผมแบบจะนุ่มมากสบายก็คือจะเป็นคนที่ใส่ใจเส้นผมก็เลยทำให้สบายจะต้องแบบว่าไปหาตัวช่วยหรือผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยบำรุงเส้นผมของเรานะคะ ทุกคนนั่นก็คือน้องเซตนี้เลยนะคะ ทุกคนที่สบายแอบใช้อยู่ในช่วงนี้นะคะ จากแบรนด์ Divyne นะคะเขามาเป็นเซตเลยแล้วก็จะมีการบำรุงแบบว่าครบ step เลยในชุดเดียวนะคะ เวลาที่สบายซื้อของอะสบายจะเป็นคนที่ชอบเรื่อง packaging อะไรต่างๆมากๆเลย แล้วก็จะโดนตกเรื่อง packaging บ่อยมากๆหรือเวลาที่จะตัดสินใจซื้ออะไรใหม่ๆ โดยที่เรายังไม่เคยลองอะทุกคน เราจะดูเรื่องแบบ packaging ก่อน ความรู้สึกว่าปลอดภัยสบายก็เลยแบบอ่ะงั้นลองก็ตกสบายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสครับนะคะ สบายจะบอกว่าแปลกใหม่สำหรับสบายมากๆเลยอ่ะคือสบายอ่ะไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนที่แบบว่ามีสครับหนังศีรษะนะคะ คือมันให้ feel ความรู้สึกเหมือนเราสครับหน้าสครับตัวเลยอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยเราสครับหนังศีรษะนะคะ ทุกคนตัวสครับตัวนี้นะคะ จะช่วยเรื่องหนังศีรษะที่มีกลิ่นอับหรือว่าแบบส่งกลิ่นนะทุกคนตัวสครับตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแชมพูนะคะ จะเป็น step ที่สองนะคะของการบำรุงเส้นผมนะคะ หลังจากที่เราสครับผมไปแล้วสครับหนังศีรษะไปแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นแชมพูลงไปกับเส้นผมนะคะ ตัวนี้สบายจะบอกว่า กลิ่นหอมแบบกลิ่นหอมอ่อนๆมากๆเลย ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ จะให้ความรู้สึกแบบดูสุขภาพมากๆเลยอะตัวนี้นะคะเหมาะมากๆกับคนที่ชอบทำผมเหมือนสบาย ไม่ว่าจะเป็นทำสีผมหรือลอนผมนะคะ จะทำให้ผมของเรานุ่มลื่นดูสุขภาพอยู่สม่ำเสมอนะคะ จะช่วยเรื่องผมขาดหลุดร่วงได้ดีมากๆ ที่สำคัญนะคะ ตัวเนี้ยคือแบบว่าช่วยปกป้องผมของเรานะคะ จากการทำสีจากการดัดรอนปัญหาเหล่านี้นะคะ ทุกคนคือเจอหมดเลย ต่อมานะคะ step ที่สามของการดูแลเส้นผมเลยนั่นก็คือใช้ hair mask ตัวนี้นะคะ ทุกคนไปจะบอกว่ากลิ่นหอมมาก จุดเด่นของตัวนี้เลยนะคะ ช่วยลดปัญหาผมร่วงผมเปราะบางเหมือนที่สบายเจอนะคะ แล้วก็จะช่วยให้เส้นผมของเราอะนุ่มลื่น ช่วยกระตุ้นรากผมและเร่งการงอก เพราะว่าผมเราค่ะหลุดร่วงก็ต้องการการที่แบบว่าเกิดใหม่ของเส้นผมนะคะ ก็คือโอดีมากๆเลย ประมาณนี้นะคะทุกคนเซตนี้ก็คือแบบครบจบในเซตเดียวเลยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าประสบการณ์ของสบายนะ ก็คือว่าถ้าเราสระผมแล้วเราแบบว่าไม่ลงทรีทเมนต์หรือไม่ลงครีมนวดอะคือผมมันจะกระด้างมากๆเลย แนะนำว่าอยากให้เพื่อนๆบำรุงเส้นผมให้ครบ step นะคะ จะทำให้ผมของเราอะดูสุขภาพดีแล้วก็ถูกการบำรุงผมแบบครบ step เนาะหลังจากใช้มา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์สบายรู้สึกได้เลยว่าผมของสบายนุ่มลื่นขึ้นมากๆ ตัวที่แบบว่าแปลกใหม่สำหรับสบายเลยไม่เคยใช้ก็คือตัวนี้เป็นสครับหนังศีรษะนะคะ แล้วก็แชมพูนี้นะคะ คือฟองเขามันแบบฟองไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็แบบนุ่มมากข้อดีของฟองไม่เยอะทุกคนมันทำให้มันไม่มีสารตกค้างอะทุกคนประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ชอบมากกลิ่นหอมสระอยู่หมักอยู่ก็หอม แล้วก็หลังจากที่ล้างออกไปแล้ว ก็ยังหอมอะหอมมากชอบมากประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยชอบมากเลยก็คือเขามาเป็นเซตทำให้เราไม่ต้องยุ่งยากจะต้องไปหาแชมพูเอยครีมนวดเอยมาร์กเอยไม่ต้องนะคะ ก็คือเซตเดียวจบเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่างที่บอกไปเคล็ดลับก็คือว่าการบำรุงเส้นผมก็คือจะต้องแบบว่าครบ step นะคะทุกคนนี่ก็คือเคล็ดลับทั้งหมดของการบำรุงเส้นผมของสบายในช่วงนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ เดี๋ยวสบายจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะก็ประมาณนี้เนาะรวมถึงร้านตัดผมด้วยเดี๋ยวสบายจะทิ้ง location ไว้ให้นะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าชอบสไตล์เดียวกันก็เดี๋ยวสบายจะทิ้ง location ไว้ให้นะคะ ส่วนคลิปนี้สบายต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ที่สบายพาไป vlog ตัดผม แล้วก็บอกเคล็ดลับการบำรุงเส้นผมของสบายในช่วงนี้เนาะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สบายทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคน ส่วนคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย